กลับมาอีกครั้งกันครับ Akari Cast Game
ไม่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 มึงมึงกลับไปทางไหนกลับไปทางนั้นเลย
ให้กูออกคอก่อนไหม
ไม่เป็นไร
<laughs> เออ
กูรู้เดี๋ยวมึงก็จะมีคำที่มึงแปลไม่ออกแล้วมึงก็จะให้กูแปล
โอเคฮะ วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งกับ BioShock Infinity นะ หรือ Infinite วะ
Wonder why they got her locked up in this place.
หลังจากห่างหาย
อินฟินิเต้
อ่า หลังจากห่างหายไปนานนะ อันเนื่องมาจากเปิดเทอมแล้ววงเล็บขี้เกียจถ่ายฮะ ก็เลย
ระวังอยู่ดีๆไอ้ปื้มพูดการเมืองแบบมาจากไหนไม่รู้นะเว้ยไอ้ปื้มจะคอ
ไม่เป็นไรกูก็ restart mission ชิวๆ
<laughs>
ตอนนี้เราก็มาถึงใน Monument Island นะผม หรือ สถานที่หลักนั่นเองที่เราจะมาพาตัวเจอลิซาเบธไป ต้องย้อนเนื้อเรื่องเนาะเพราะว่าห่างหายไปนานนะฮะ ไม่ได้ถ่ายมาเป็น ปี ถึงเปล่าวะ ไม่ถึง เป็นเดือน สามสี่เดือนได้ฮะ ก็ก่อนหน้านี้เราก็ โดน ไล่ล่านะฮะ โดยทหารของ Prophet นะครับผม เราก็หนีมาถึงที่นี่ และจริงๆก็มีจุดประสงค์ที่จะเข้ามาที่นี่เพื่อมารับตัวอลิซาเบธไปอยู่แล้วนั่นเอง ก็มาต่อกันเลยครับ ไปทางไหนต่อวะเนี่ย หนึ่ง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Akari Cast Gaming ครับผม
แหมดาน้องอากี้มาพอดีนะฮะ Don't talk about การเมืองนะฮะ
ฮะ อะไรวะ
แหมเป็นไงรักภูมิ
ปื้มอย่างมึงอะเงียบไป
ไอ้ปื้มทำเป็นทำเป็นลืมไหม อ๋อที่สำคัญต้องบอกก่อนนะครับ เกมนี้ผมได้อภินันทนาการมาจากพี่ชายผมเองนะฮะ ซื้อของแท้ให้เลยนะฮะ
ใช่ครับ ของแท้โดย
ของแท้โดยพี่กูนะฮะ
ใช่ครับ พี่โอมเกมมิ่งนะครับ
เออ
<laughs> โอมเกมมิ่ง
โอมเกมมิ่ง โอ้เย่ so nice อันนี้ก็ผมก็ไปเล่นใหม่ทีหลังนะฮะ เล่นให้มาถึงจุดจุดนี้แล้วก็ถ่ายใหม่นะฮะโอ้
จุดหลุดนี้
จุดจุดจี
นะ จุดหลุดจี
เนี่ยจุดหลุดจีมึงมากันเต็มจริงๆ
ไม่มีอะไรจะดีไปกว่านี้อีกแล้ว
โอเค
โอ้ไม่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 เพื่อนไม่เอา
เรียบร้อยแล้วฮะ
เป็นไงวะอากี้ อ่าตรงนี้เราจะได้ skill ไฟฟ้านะฮะ บอกเลยสนุกมาก skill ไฟฟ้านี่หนุกหนุกที่สุดแล้วแหละ
อือเออเออ
อะไรวะหนุ่ม
ส still die anyway ครับ
How
Please do.
เป็นไงพี่ เป็นไงล่ะพี่อ้ำเล่นเวลกอสสิบห้านาทีเด็ดแคป
แล้วไง
อืมอืมอืม ไม่มีอะไรพูดให้มันดูดีไปงั้นแหละ
เฮ้ เกมนี้ก็อีกครั้งนะ กับการควบคุมที่สุดแสนจะมึน อัน อันเนื่องมาจาก เพราะว่าผมไม่ได้ปรับนะฮะ ผมเล่นตามปกติเลยก็คือเกมมา original ยังไง ผมก็เล่นอย่างนั้น ขอฟังแป๊บ นะ
Uh, Mister Thompson, sir, I, I replaced the entire fuse bank as asked, and the lights were all in working order last night. Last night?
เออรอ motherfucker
There they go again. We go through boxes of fuses every day as of late, just in the siphon alone. I don't... Oh, Lord, something's happening. What? Uh, ah!
ฟังยากว่ะ อ่านฟังไม่ทัน ช่างมันเดี๋ยวค่อยไปรันใหม่ คนดูบอกไอชิบหายแล้วมึงจะเงียบทำไม
อืม
ไม่เป็นไร อ๋อ ซอซอเต็มแล้ว จากเมื่อกี้น่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์นะ พูดถึงการทดลองอะไรสักอย่าง ของเขา จะไปรัน รันได้ไหม ไม่ได้เนาะ นี่จะเป็นวิ่งไปต่อ มาดูในห้องล้างภาพ คือจริงๆอยากจะมาเก็บนอกรอบไอ้พวกเนี้ย เพื่อความสะดวกสบายของตัวผมเองนะ อ่า นี่ไง มีแค่ Burning Halo อันนี้อาวุธ
อะไรนะ Burning Halo
ใช่
Halo โดนเผาไหม
นี่อ่านตรงนี้ได้ Anticipate Anti-Fuse อันนี้เขาบอกเกี่ยวกับเนี่ย มิสเตอร์ทอมสัน ผมชื่อมิสเตอร์ทอมสัน เอ่อ มิสเตอร์ทอมสันครับ ผมได้เปลี่ยนฟิวส์ทั้งหมดไปแล้ว แล้วก็แสงมันทำงานปกติละ เมื่อคืน เมื่อคืน มันพูดซ้ำนะ There, there they go again. We go through boxes of fuses every day of the late, at of late, just in the siphon alone. I don't oh oh Lord พอเถอะ รู้สึกสมเพชตัวเอง ประมาณว่ามันพูดถึงว่ามันเปลี่ยนฟิลทั้งหมดนี่แหละ ของระบบไฟแล้วก็ยังมีปัญหาอยู่ แล้วมันก็กรีดร้องขึ้นมานะฮะ เล่นสายอะไรดีอะอัพเลือด อัพเกราะ อัพ อัพพลังเวท
สายละเดือ
เออ ตอนนี้อัพเวทไปสามละ อัพซอลไปสามละ
เสานี่ใช้เกลือไหมครับคุณอ้ำ
เอ่อ ได้ฮะมันเขียนตัวเดียวกันนะฮะพ้องเสียงพ้องรูปเลย แต่ไม่น่าแยกความหมายได้ว่ะซอสได้แปลว่าเกลือแหละ ไม่เป็นไรเอาชิลเพิ่มมาสักอัน จำได้เลยตอนเล่นเถื่อนนะเอาซิลเอาชิลเต็มเลยแต่ไม่เอามานาเลยไม่มีใช้ตาย แหมกูก็พูดได้นะเล่นเถื่อน โอเคหาทางไปต่อเนาะ อืม อ้าวปืนหายไม่ เสียงเกมแนวเนี้ยลิฟต์แม่งมีประตูสองด้าน แล้วกูก็ไม่รู้ว่าด้านไหนจะเปิด เออ อ่า มันก็เหมือนเป็นห้อง นะฮะ ผมยังไม่สปอยผู้เล่นแล้วกัน
Dressing room. That's where we need to go.
เราต้องไปที่ dressing room นะฮะ นี่ครับดูจากสภาพตรงนี้แล้วมันเหมือนเป็นห้องทดลองนะห้องกักกักอะไรสักอย่างเอาไว้นะ
ข้างในนั้นมีดาร์คภูมิไงล่ะ
โอ้พูดซะหมดอารมณ์ความหายความเร้าใจอะไรสักอย่าง แล้วถ้าไอ้ภูมิต้องกักขังขนาดนี้นะกูว่ามันเป็นอันตรายระดับ เอส ซี พี แล้วแหละ
แน่นอน ข้างในมีดาร์คภูมิซ่อนอยู่ไงล่ะ
อืม
เอส ซี พี Join the Future
แหมเล่นครั้งแรกนะไม่ใส่ใจกับนางเท่าไหร่อะพอเล่นไปเล่นมาโอ้โหสุดยอดคนนี้ ต้องให้กูดูจนจบใช่ไหมเนี่ย Resistic area เอ้ย research area those
อยากกินไก่ต้มครับ
มึงไปเป็นยาสุโอะที่อื่นไปลูก กูให้โอกาสมึงอีกครั้ง เจอลิซาเบธนะฮะ นี่ครับความสามารถเทียร์ การเปิดพลังเวทนั่นเอง
Whatever that was.
It's got nothing to do with the job at hand.
เออเปิดประตูทางนี้ไม่ได้ เมื่อกี้เห็นแล้วนะครับ ความสามารถ tears ฉีก
This job's getting worse all the time.
นะฮะ tear ที่ แปลว่าฉีก ไม่ใช่น้ำตานะฮะ โอ้ย ตัวเจอยู่ไหนวะ เจอแล้ว
What makes the girl different? I suspect it has less to do with what she is, and rather more with what she is not. A small part of her remains from where she came. It would seem the universe does not like its peas mixed with its porridge.
เขากล่าวถึงอลิซาเบธนะฮะ บอกว่าอะไรที่ทำให้เธอแตกต่างล่ะ ความสามารถของเธอไง ความสามารถของเธอที่จะฉีกมิติออกจากกันได้ แค่นี้ฮะ นี่คือตัวอลิซาเบธนะฮะ เป้าหมายของเรานั่นเอง อืม ภูมิพูดถูก
มันคือแฟนเราเว้ยอ้ำอ้ำ
ไม่เว้ย เป็นลูกสาวเรา เอ้ย ชิบหาย เดี๋ยวกูต้องเซ็นเซอร์คำตรงนี้นะ โอ้ยเมส
จบเลยฮะ
เรียบร้อย เรียบร้อยครับพี่อ้ำ
เรียบร้อยชีวิต จบ
ทำตัวเองแน่ๆฮะ
คุณไม่ต้องดูแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมเซ็นเซอร์เอา วูบเสียงตรงนั้นไป คุณจะไม่รู้เรื่องอะไรทั้งสิ้น อีอี
โอ้โห
เนี่ย
Holy shit.
นี่คือภายนอก
กูเห็นสุดท้ายมึงก็ลืมเซนเตอร์ทุกทีอ้ำ
This.
กูไม่ลืม
ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืม
ไอ้เรื่อง ไอ้เรื่องสำคัญเนี่ยกูไม่ลืมแน่นอน อันนี้คือภายนอกของอนุสาวรีย์นะฮะ
ยังจำไม่เคยลืมเลือน
อนุสาวรีย์นี่ใช่ที่กรุงเทพเปล่าวะ
เอาละฮะ
เอาละครับ
เอาละครับก็มีการว่าหมายครับนะฮะ
เอาละครับ
โอ้ อะไรหลุด อ่า ตกลงมา ฉากนี้แหละผมชอบที่สุดละ
Uh, hello.
ปิกาปิกามันคือปิกาจูยังไงล่ะ
Oh!
น่า
Hey! Knock it off!
อ่า
Stop it!
พอแล้วฉากนี้ชอบที่สุดละผมอะ
Will you stop it? Not here to hurt you.
Who are you?
My name is DeWitt. I'm a friend. Come to get you out of here.
Get away!
ด่านแล้วลุมพินีการ์เด้นเลย
ไม่ใช่
Are you real?
Real enough.
He's coming. You, you've got to go.
Why?
You don't want to be here when he gets here. Just a minute, I'm getting dressed.
Gotta get you out of here.
There's no way out. Trust me, I've looked. Stop it, you're, you're too impatient. That's enough.
What about this?
What about it?
This is the way out, isn't it?
What are you... Give it to me.
อืม เธอจะ ตอนแรกเธอบอกว่าจะให้เราออกไปนะ เพราะว่าไม่อยากให้นายใจไม่อยากอยู่ที่นี่เนี่ย ตอนเข้ามา ไม่ได้บอกนะเขาคืออะไรนะ แล้วก็บอกเนี่ยประตูมันล็อกออกไม่ได้เลยทำยังไง ดี
It's a way out.
แล้วเราก็หยิบกุญแจขึ้นมา บายดาเม่ ปล่อยไป ปล่อยไปนั่นแหละครับ ขอบคุณ โอเคนี่ก็วิ่งตามเจ๊ไปนะ
It's his job to keep me locked up in here.
We'll see about that.
นี่ฮะ
Who are you?
ฟังจาก เสียงและอานุภาพการทำลายล้างมันต้องไม่ใช่อะไรที่ธรรมดาแน่
Why did you come here?
อือหือ โอ้โห กระจุยกระจายพื้นที่ละเอียด อ่าอลิซาเบธจริงๆก็อยากจะออกมาตั้งนานแล้วแหละครับ
ทนได้
แต่โดนล็อกไว้ในห้องออกไปไม่ได้ มี cutscene นะ นี่เห็นป่ะครับกรงเล็บของตัวอะไรสักอย่างวิ่งเลยจังหวะนี้ปืนกลมาแล้ว พลังขึ้นแล้ววิ่งฮะ
คุณอยู่เพื่ออะไร
Call the elevator!
วิ่งไม่เร็วเลย <laughs> ไม่ได้เร็วไปกับเดินเท่าไหร่เลย
Press the button!
อย่างน้อยมันก็เร็วละพี่อ้ำ
เอาละฮะชิบหายแล้วฮะ ออกไม่ได้ฮะ
They were
เคลียร์ก่อนนะ Possession Murder เอา Murder of Crime ว่ะ
all this time. Why? Why did they put me in here? What am I? What am I?
You're the girl who's getting out of this tower.
นี่ครับหมัดของมันนะลูกตา อ่ะยังยิงไม่ได้นี่หว่ายิงทำไมวะ ไม่เป็นไรลูกปืนหน่อยเดียว ปกติใช้ปืนพกอยู่แล้ว
น่ากลัวทำไมไม่ทำ
เออ
This way.
วิ่งลงมาเลยฮะจังหวะนี้วิ่งเดิน
We have to keep moving. He's tearing the building apart.
Be careful, Elizabeth.
How do you know my name?
มีถามด้วยนะรู้ชื่อเธอได้ยังไง
Out of the way, let me try.
อลิซาเบธไม่มีแรงในการเปิดประตูเพราะลมนะครับ
Which way?
พอเราเปิดประตูนี้ก็ความเร็วลมขนาดนี้แรงพอที่จะ ถีบประตูกลับกันเลยทีเดียว ปืนพกกับปืนกลในเกมนี้ก็อิงกับปืนจริงมาบ้างพอสมควรนะปืนที่เห็นนี่ก็เมาเซอร์นะฮะโครงทั่วไป และนี่ฮะซองเบิร์ดนะฮะ ใช่ เอออ่า ไม่ต้องไม่ต้องคอยควบคุมนะไม่เอา quick time event นานมาละซองเบิร์ดนะ เรียกว่านกมีบูล้างผ่านกันเลยทีเดียว ตอนนี้ก็เป็น ไม่ต้องควบคุมนะช่วงนี้ นี่นะฮะซองเบิร์ดไปไหนแล้วทีนี้ อืม เร็วความเร็วขนาดนี้นี่แขนหักไปแล้วนะจริง ดูนกมันนะครับเล่นทำลายรางทิ้งกันเลยทีเดียว นี่นะครับตกจากโคลัมเบียนะฮะ ไปเจอน้ำได้ยังไงวะ นี่ฮะซองเบิร์ดนะฮะ ซองเบิร์ดลงใต้น้ำไม่ได้นะครับ เพราะว่านกมันจะทนแรงดันน้ำไม่ไหว กระจกก็จะแตกออกนั่นเอง
น่ากลัวนะแค่นี้ก็น่ากลัวอยู่
มีคนเรียกเรานะครับ ดูดิในห้องมีอะไรให้รูทไหมไม่มีนะ
What do you want with her? Tell me what you want with her. Open this door right now! Are you going to hurt her? Tell me what you want!
ก็บอกเนี้ยตอนแรกเราก็ถามไปต้องการจะทำอะไรกับเธอ มันก็บอกเราได้ทำการตกลงไปแล้วนะมิสเตอร์ดิวิท เราได้บอกจะนายจะทำร้ายเธอใช่ไหมล่ะบอกเรามานะ มันก็บอกว่าเปิดประตูออกมาเดี๋ยวนี้แค่นั้นนะแล้วก็เปิดประตูสิ
Anna? Anna!
เรียกชื่อแอนนานะฮะแล้วก็ขึ้น save นะก็จบ chapter นี้ไปนะครับผมผมก็จะหยุดการถ่ายเท่านี้ก่อนเพื่อความสะดวก เพื่อความสะดวกในการเซ็นเซอร์นะฮะแล้วก็ความสะดวกในการเก็บกักเก็บและ render ของผมด้วยนะ
ที่โม้ไอ้ท่าน
โอเคฮะให้ดูหน้าอลิซาเบธก่อนแล้วก็